โอเค พี่น้องสบายดีพี่น้องมานี่
อย่าพาอย่าพา
มาซอย
คุณลุง
พอลงอย่าพาพอลง
เอาท่อลง
ตั้งกล้องก่อน
ทอดธงก่อน
ขุมของน้ำบ้านป้าออดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ให้เขาซอยจะบ่หรือว่าให้ข่อยซอยเบิ่ง
เจ้าจะว่าไปแล้วนะครับเฮ้ย
ข่อยย่ามันหนีมือเด้ข่อย
เอาโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวเอาปอกของน้ำลงไปก่อนพี่น้องเลย
มีได้เถอะข่อยให้เจ้าก็ได้
บ่ว่าดอก
เอาสีซอยกันพี่น้องเลยเนาะจะได้ก็ได้
เจ้า มีจะให้ข่อย เบิ่งชาข่อยเอาล่อยุ่งอีกทางก่อน
มาบอกให้ยุดบอกให้มาก่อน
สบายดีพี่น้องสบายดี FC
มาดิบอกให้
เครื่องมือ
ไป
เอ้า
คอยางคอยาง
ครับ
เด้อคนเด้อ
โว้ยผมเอาไม้กาดตูดลงโลด
เด้มาอยู่
เดี๋ยว
มา
วางก่อนวางก่อน
นี่ไม้กาดใช่นี่นี่อันเดียวนะเอาลงตูดลงใส่เนาะ
อากาศเจ๊อากาศเจ๊เออ
เอาใส่กลางด้วยนะไม้หั่นเอาออกไม้ว้าวไม้ตัวใหญ่ใช้
บ่เอาตัวใหญ่ใช่เป็นหยังวะมัน
บอตัวนั้นกับฮักหรอก
บ่ฮักบ่
บ่บ่บ่
บ่ฮักบ่ฮักบ่ฮัก
เอาบ่ฮักเราลง
มันยาก
ถ้าเอาตัวเดียวนะ
ไอ้เทิด
เรื่อง
เจ้าที่ลงคุมป่ะ
ไปเอาพี่น้องหลายคนช่วยกันฮึบ
ตู้ลงคุมบางทีดินตก
อืม
คอยคอยย่อทั้งหลุมอะไร
ย่อย่อ
แห้งทั้งหลุมเอ้า
นั่นจบ
คอยตู้ลง
แห้งได้ทั้งลุมอ่ะ
ไม่ใช่นะ อยู่กันอยู่กัน
ค่อยๆ
ไม่มันสิรุดนั่นแหละ
ระวังเด้อตะปูนะ
บุรุษบุรุษงองอตัวนี้เก่งเลย
ย่อขึ้นมา
อันนี้นะเอานั่นนะคนนั้นเลยฮะ
ย่อขึ้น เออเออย่อขึ้น
โยกขึ้นไม้เออยม
เจิม ไป
แบบแบบว่าโซนนี้หันจูดไม้ลงเลยเด้
คอยว่าให้
เอาเอาวางไหมวางไหมเออที่เจ้าน่ะคอยสู้ลง
ให้ไอ้โลกเวลากับไอ้เทิดกับแบกที่อยู่ให้แล้ว
เออปลาเด้อ
ไปรถ
เยอะเยอะ
พูดตู้ไปจำจำพูดแหละจำประมาณสิบเส้นนี่แหละผมไม่จำหลาย
คนจบคนจบ
ย่อย่อย่อขางหนึ่งก็ไม่ออกก่อน
ให้รอบ่ไรย่อย่อเท่านี้
ย่อขางหนึ่งก่อนย่อยกขึ้นก่อน
ยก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 ทางนี้ก่อน
ยกขาหนึ่งถอยไม้
เดี๋ยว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 เงื้อ
ให้ให้
เงื้ออย่าตุ้นมาอีกไหมฮะถึงเสียไปได้นี่
ฮะ
เอาตุ้นมามา
ขึ้นมาทางไหน
เอาเอาพอพอ
พอแล้วมาเถอะพอเลยเนาะโอเค
เออ
โอเค
อ่า
เดี๋ยวผมเทียงดู
พอแล้ว
เออได้แล้วตูดไปตูดไป
มาเด้อ พอลุงกับอันไอ้ล่อเขาไปคุมจนล่างมาดีเนาะคักกันเลย
เฮ้ย เออแปลงให้มันได้มัน
จุดเลิง
เอาลงง่ายเนาะ
เลิงเลย
ลงสบาย
ลงสบาย
พอแพทย์จำโยนลงแล้วนะแพทย์
มันก็แตกแล้วนี่ชวน
ไปแบกลงมาบ่
ชวนยูเนาะมันบอกอีกเนาะแห้งหลายเนาะเดี๋ยวให้พอแผลจำยูนลงรถ
จับก่อนกลมกลมมันได้เห็น
มันตึกคึกเด้ตึกคึก
อันนั้นเป็น
เอายกขึ้นนี่เอาไม้แค่นี้เลยนี่
พูดอันนี้ไปใน
เออทูดมาเลยนี่
หึ
ก็จะเอานี่ก็คมก่อน
ว่าหรอบอก
เอาผมจะไม่เลยตูดมาแล้วฮะ
สีใส่บาหรือบ่น่ะ เอาปลาลงก่อนไหมใส่บาหรือบ่นี่เนี่ย
หมดแล้วเสียวเด็ดก่อน
เออโยโยโยชนบอกกับไผ
เอาไหมมาย่อจะพอเลย ฮึบเอา
พูดมาบ่
ขาได้จ้ะพูดพูดขาไปได้ เอาก่อน
ทำหรือว่าตูดหน่อยก็ได้บ่
อ่ะพอแล้วพอแล้ว
ทำตะปู ตำตะปูยกยกยกเอาให้วิตะปู
เราเราก็พูดมันไป
เอาเอาตะปูลุ่มๆไปได้เถอะ
เออ
โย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 
เอา
พลิกตะปูลุ่มๆ
ไป
ไปไปแบบนี้
ไปดิ หนึ่งสองสามแฟะ
ไม่เลยไม่เลย
เรื่องทางนั้นลงเรื่องเรื่องเปิดไม้ลง
เออ
เอาเอา
หนึ่งเนาะ
เอ้า
ไป
ไม่ไปน้ำนี่
อ่ะ
อย่าพาอย่าพา
ลงไปดิ
มามาเกี่ยวไว้ดิ
เอา เอามาดิโอเค
ถอดไหม
เอาหนึ่งสองสาม
ไปทางไหนไหว ไปเถอะไปเถอะเดี๋ยวยังไงนะ
มา ปล่อยว่าเอาไม้ลงมันจำดินนะ
เออ
เนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาดิ
เอาลงเอาลงไปเดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยวไม่มาที่วัดดิได้แล้วป่ะ
เดี๋ยว
เอา
ไม่ที่กระตุ้นไปที่เราว่าเที่ยวกันป่ะ
มันใบใกล้ชอดใบได้เนี่ยได้พี่เขาเลยนะ
รุดเด้ไม่รุดเด้นะ
ฉันขอแห้งด้วยได้นี่
เดี๋ยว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 
ไม่รุดเด้บ่ไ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 ด้ท่านนะ
ร้อยนี่ยกขึ้น
เอา
ยกขึ้น
อึ๊บเอ้ยเอา
เอา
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 มามานี่
มาใส่ขอบใส่บ่
อืม
เออเออขึ้นมา
ใส่ขอบเด้อ
นี่แหละที่ทับกันนี่
เอาบ่ทับหรอก
เอา
เวียไปเรื่อยบ่ทับ เอา
ไปคอยยกหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเอา
คนทำไมในมือเด้อ
คนละสองมือคนละสองมือ
มาทางนี้เถอะเจ้าบัดนี้ เพราะว่าต้องให้อยู่ตรงข้ามกันได้มันจังได
เอาอ่ะ เอาคนละสองมือเลย
อืมเอาคอยไหลคอยไหล
นายที่จะเอาลงตีก่อนเนาะ
คอยไหล
บ่แล้วเอาลงไปเลย มาไปเลย
ลงพุ่นแหละเออเอาคอยคอยไหลเด้อเธอเด้อปาได้ได้ฮะ
มันยากได้ค่อยเอาลง บ่แล้วง่าย
ขี่กันน่ะก็ง่ายอยู่หรอก
ถ้าเอาลงตัวนี้พร้อมลงตัวนั้นพร้อมมันตัวนี้มันลงสบาย มันเฮาจะมีตัวง่อยดิ อันนี้เฮาลงจุดซ่อนตัวนั้นแหละบัดนี้เลิกกันตัวนี้
มันเลิกแล้ว
อันนี้เฮามาตึกอะเฮาหิวลงจับตึกลงทางนี้ยังได้นะนี่นะ
ไม่เอาพอแล้ว
เอ้า
หนีมือได้
ระวังมือนะผมบอกกันสองคนหนึ่งอะ
เจียน
เออไอเถิดเก่ง
โอเค
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งถึงมองมัน
ไอเถิดเก่งจังเลย
ถึงมองมันโลด
หนุ่มดอกกับหนุ่มเทิดลงไป
อ่า
พอดีเนาะดูเนาะ
ทางลุมพุทธ เออพอดีจะมอมเลยฉันเฮ็ดเอาอีก
ลมอยู่ว่าน่ะบัดนี้
เอา
เบิ่งเนาะ
เอามามาตัวนี้มานี่
ใช้ลม
ล้มแล้ว
เอาตัวนี้มานี่ล้มเรื่องนี้
กล้าที่ลง
ใช่บ่ล้มบ่
จับหิวลงแล้วบ่พ่อแม่
บ่รอบเลย
ฮะเอาจะจะหิวลงจากตัว
เอาปอกลงน้ำทางที่เราแค่ปอกสิบวัน
ตัวลูกนี่ได้
เพิ่นเอาลงได้จังไดจ้ะ
มันมีน้ำไม้อะ
บอกน้อยเด้น่ะ
เขาเอาลงคอยหู้
ฮะ
บอก
บอสบอกฉันนี่แต่คอยหู้คอยหู้คอยเห็นเขาเอาลงบ้านส่งคอยคอยเห็นแหละ
บอกก็นี่แหละเออ หย่อนลง
ก็ย้อนลงเนี่ยมีหัวจอยอยู่
เขาเขาก็จะลงลงลงไปใช่ลอกทิ้งลงเขาเห็นแล้วสิบเจ็ดทอนเพื่อนชาวต้อยนะ
นี่แปลงเหมือน
เขาลง
คอยต่างลง
เอาลงคือเก่าวะ
ลงคือเก่านะ
เข้าครับปะ
คอยเห็นแล้วเขาลงนะ
ตักน้ำบ่
ช่วยๆไปนิดนึงมันจับอะไรนี่
เขาเบิ่งคอยไปย่อเขา
ช่วยๆก่อนเออ
จับก่อน
เอา
อืม
ทำเป็นผืนขนาดสั่งรับสิบห้าเมตรนี่ลงนะ
แม่นแล้ว
โอ้มีโอกาส
มีมีสามมีสี่คนอยู่ในบ้านชงนะ
เด้อเด้อผมจะมาก่อน
ลง
ไหลลงมาเลยยกก้นไหลลงมาเลย
เอาขักแถวเทิงรถนี่ไม่เลยว่าไม่นี่อากาศเทิงนี่ตูดมาแล้วเตียงก็ยกแล้วก็เอาออก
บ่แล้วให้ปลายมันยืดลงก่อน
ฮะ
เออตรงนี้ตรงนี้
เออแล้วมันอย่างนั้น
ตรงนี้เอาแล้ว
หลายบ่ถึง
ฮะ
ใช่ใช่
บ่แม่น
มันออกเอาไม้ออกยากไหม
มีอยาก นั่นด้วย
อืม
บอกกับแม่นความลาวแล้วมันหลงคนอยู่ดิ
นี่อากาศใส่ปากคุ้มนี่แหละตูดมามันเที่ยงเลยยกแล้วเอาไม้ออกบัดนี้
กลุ่มมันใหญ่อยู่
แล้วยกค้ำไว้นะ
ใช่แบบไรแบบไรก็
นี่อากาศใส่ปากคุ้มนี่ไม้นี่
แล้วให้มันจับโยนลงเอาเดี๋ยวนี้ฮะใจความหมาย
แบบว่ามันเป็นชื่อแล้วก็ไม่เอาหรอกจับหิวตึกลงเท่านี้นะ
เออเฮ้อ
มันจะ
อันลงมานี่ก็ได้
แม่นว่า
ยากบ่นะ
ลงมานี่ก็ได้
ไม่ได้ยากแล้วอ่ะ
เนาะ
บ่ยากดอกมัน
มันมาเฮาเที่ยงเลยเด้เฮา
คุมคุมมันใหญ่เนาะ
เออ
คุมมันใหญ่อยู่น่าจะได้ไปจ้ะ
ได้
บ่ขั้นขั้นเฮ็ดไปที่ก็ได้เอาเอาไม้ออกเลยก็ตูดตูดไปให้มันดิกลงหน้อยหนึ่ง
เอาตู้ตู้รถกล้าแล้ว
มาสองคนนะ
ตูดไปเอาอันนี้ได้ก็ได้ไป
ถูกไหม สองคนเดียวกัน
ใช่แบบนี้มันเสียไม้ออกได้บ่น่ะ
เอาเนาะ
ได้ให้เราย่อไว้เลยไปสอง
อ่ะ
เอาเอาไหนๆก็ได้ไหนๆเป็นลูกไว้เอา
คนแล้วดิ
ตรงนี้
ฮึบ
เอ้ยเอ้ย
อืมระวัง
มันสิรุด
ไม่ไปน้ำ
อย่ามัน
ตะปู
เอาเลย
ถูกไหม
เออเออเอากาดเลยเถิด
เอา
ฮะ
กาดให้มันพอดีเลย
อืม
เอา
ได้ป่ะ
เอาไปเลยมาดิหนึ่งสองสามแช่เฮ้ย
เออ
ถูกไหม
อึ๊บ
เอาพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวให้สู้แล้วมันยินรู้ตัวนี้
ยังอยู่
มา
เอา
อืม
ตีย่อๆไว้เด้อทางนั้นเด้อ
เห็นได้ป่ะนี่
เดี๋ยวมันตูดไม้ไป
ตูดไม้ออกไปพุ่นเลยแจพุ่นเลยทีละหน่อย
ตื่นมาไปทางไหนรอพี่
หยุดหยุด
ยึดไว้ครึ่งไว้
ตูดมาลายถอ
มาแค่นี้ฮะ
ตูดมาเฮา
ยกบอลยกขึ้นไปยัง
ตูด ตูดมาเฮาพี่เออเออ
อีกว่า
เห็นแล้วป่ะนี่
เอาลง
หืม
ลงนี่ได้
เอาลงลง
ไม่เอา
เอาไม้ออก
ตีตีตี
ไม่เอาเจ้าย่อได้บ่
บ่มันย่อบ่ได้ได้หัน
ย่อย่อให้หล่อย่อไว้
เออย่อไว้เอา
เดี๋ยวเอาเด้อเด้อเด้อ
เออ
จบ
บ่นะไอ้ไอ้ลอยนะย่อได้บ่
เออไม่ตุดไปเออมือเด้อมือเด้อมือเด้อมือ
ทับไอ้
ระวังเลย
มือมือ
มือมือ
ดึงออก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 ถึงเลย
มือมือ ระวังมือ
นั่นตัวนี้ดีเห็นออกเอา
คือบอกเขาใน
มันขึ้นครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้านะ
ระวังมือเลย
พี่พี่ออกมาข้างนี้ก่อน
โอ้ยขยัน
พอเด้อพอเด้อ
โอ้
เออให้เราออกก่อนเออเออไปวันนี้
เอา
เอาเอา
ไม่ฮะ
มันสิรุดตรงนี้
ขึ้นยังไง
มันสิรุดตรงนี้ออกบ่ได้บ่ได้
บ่นะ
บุรุษบุรุษ
บรุษอ๋อ
บ่นะนี่นะทางนี้มันบ่มี
เออเออ
ทางนี้มันสิ
ผู้ย่อนี่
ได้ได้
รุดมันมันมันครึ่งบ่ได้มัน
มันหนักดิมันหนัก
ได้ได้
สิบวนบ่
มัน
ไอ้หล่อย่ออยู่ฮะ
ได้ทางนั้น
ได้
เอาออกไปเลยไม่ฮะ
เอาออกได้นี่หนึ่งสองสามมานี่
เอาเด้อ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 เอาเอา
เออเออ
ได้รอ
คอยคอยยอเด้อ
เด้อเด้อเด้อคอยเด้อคอยเด้อ
คอยดึงลงเออเออเด้อโอ้ยระวังมือ
อืมอืม เด้อไปไปเด้อ
ฉะนั้นเราจึงจะให้เอาลงเทือละอันซะก่อนแต่ตัวที่สองมันจึงสบายว่ะ
เอาเอาเอาเออได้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  เออตูดเขา
ขณะเอาลงทีมันมันหนักเขา
แป้แป้กัน
หักแข่งกันฮักพอแห้งแล้วนี่
ตูดเขาแป้กัน
นี่ไง
ลองไปเห็นนะ
มันบอกบางแห้งมือข่อย
อยู่กันไว้ แป้เขาอีก
มือผิวละเอียดอ่อนเนาะ
เออ
เออ
เอา
คน
ทั้งนี้แบบตูดทางตูดทางตูดตูด
ได้บัดนี้ง่ายแหละ
อยู่ในประเทศ
แตก
แต่หัวดิกลงก็แล้วบาดนี้เอามาหัวดิกลงก็ดึงไปเลยเลยล่ะ
ระวังเลย เนี่ยมาเทศแป๊บนึง
ใบคิวๆเนาะ
เงี้ยเงี้ย
โอ้ผู้เดียวจอเลยแปลงคุมอยู่แล้วเนาะ
ถ้าเอาว่าถ้าเอาลง
คุมเนาะ
เอาลงตัวนั้นลงตัวนั้นแบบสั้นแล้วสบาย
ท่านบ่อยากลง
เนาะ
อืมเพราะว่าอันนี้มัน
คุมไม่ชอบเอาแปลง
มันเลิกเลยเขามันมันยากมันเลิกเนาะมันเลิกดิไปป่านนี้เอาตัวซ้ายป่านนี้
ฮอปนิ่งแบบนี้
นี่อีกป่านนี้
ใช่
ใช่ใช่สุด
มือลงเฮือนบ่สีนั่นทับนี่ก้อยข่อยเลือดน้อยกุ้มหลายมือเติบฝนตกเด้ลงเฮือนบ่สีบ่แอนสร้างมาแล้วบัดบ่ได้
เหลี่ยมมันบ่
ไป
เอาลงบ่ได้บัดนี้
ไว้เหลี่ยมมัน
มันนี่จะกับอัน
เดี๋ยวคันไปย่อไม่ไป
ไม่แล้ว
เอาไม้นะมากาดเบาลิจะได้ย่อสบายสู้ไป
ใส่ฮะพูดมา
ถูกไหมวะ
ยึกยึกขึ้นหิวขึ้นนะไปยึกขึ้นหิวขึ้นไปยึกขึ้นย่อย่อยางคือแอวนะยางคือสอนนี่
เออป้าพื้นนี่นะ ข่อยบ่ได้แห้ง ข่อยบ่ได้แห้งคือกันกับ
เจ็บแอวเจ็บแอว
บ่ได้แห้งคือเจ้าว่าไผ
ไป
ป้าลงดินเลย
เขาว่าเบิดหมูเนี่ยใส่แต่ข่อยดิฉันนี่
เฮ้ยเป็นมาจังแลนอยู่ ย่อเรื่องทางน่ะ
บ่มีแห้งหลาย
ได้บ่ เอาเอาพอดีเงื้องๆอะนะ
ฮึบเอาไหมปอนเลยฮึบ
ใช้เจ้าเนี่ยเอา
ฮึบ
พอดีเงื้องขึ้นซื่อ
ฮึบฮึบ
เนื้อช็อต
ฮึบ
ๆเออเออเออไปบัดนี้
อ่า
ดูมาวันนี้
ค่อยค่อยค่อยชุบไปค่อยไอ้นั่นไปสิย่อ
เออเหยียบเหยียบไม้ไว้
เออ
เออมันจังบ่ใช่แห้งเออ
อ่ามันบ่ใส่แห้งหลาย
อ๋อก่อนที่จนรุดไปนะ
อืมนั่นน่ะเอาเนาะ
ไป
คนมันหมู่ใช่ได้ไอ้
เนาะน้ำเด้อ
อืม
โอ้ยโอ้ยออกได้ตีนเนี่ยนะบอสได้
บ่ทันได้เนาะบาดเฮาเฮ็ดอีกตรุด
เออเออ
ไปอีกหนึ่งสองสาม
เลย
อ้าว
ค่อย
ครับบ่ได้ตัวแห้งได้คอยที่ได้นี่
วัดต่อ
เอาลงไอ้หัวมันก็ลอยลงเลยล่ะหัวเอาหัวมัน
ให้ตัวแห้งยันตกมาพุทธ เอาไปอีกบ่
เอา
ไม่
ลอย
ไปอีกเอา
ไม่เอา
ลอยลง
ไปอีกค่อยๆกระเทิบไป
ลงมาใหม่เอาไม้มาอีกก็ได้ฮะว่ะ
ค่อยๆกระเทิบไปหน่อยหนึงไป
เนาะ
เอาไว้ก่อนเดี๋ยว
เอาลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้ลงมากัดก่อน
บ่บ่กายแล้วก็มัน
เฮ้ยอยู่เบาเลย
ฮะ
ย่อไปรถล่ะไอ้หัวมันดิบลงน้อยหนึ่งมันก็ถึงกันอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 
ฮึบพอบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆ
หัวหัว
เดี๋ยวจะเข้าเข้าเข้า
บอกไว้
เอาไม้ออกเอาไม้ออก
เอาไม้ไปอีก
เดี๋ยวเอาไม้มากัดพี่เลยจังเอาลงมาเลยจังดึงเอารถไม้ฮะบัดนี้ฮะ
เอาไม้ไปกัด
บ่ดึงยอดเลยวะ
ฮะ
ยอดเลย
บอกไม่ไปก็ได้
ย่อ ย่อเอาย่อเอา
ยอเลย
ยอมไปแล้วนะไป
ย่อไปเลยเถอะ
มาสะ
เอาย่อยกยกไม้ออกก่อน
โอ้
อีกวันนึง
ให้หัวมันดิบลง
อืม
เออดิย่ออยู่ไป
ไม่นี่ไม่ค่อยเหยียบไปเด้อ
หัวมัน
ก็ย่อลงไปแล้ว
เด้อไม่นี่ค่อยเหยียบมันจะไม่ไปเด้อ
บอไปถอดถอดออกรถบางไพ่ถอดรถ
ลอยหัวลอยลอย
ถอดออกบ่
ถอดไม่ออกถอดไม่ออก
ลอยหัวลงด้วย
อืม
เอาซะ
ค่อยค่อย
เขาในน้ำเขาในน้ำเขาในย่อน้ำนะ
ค่อยค่อยให้มันลงให้มันมัน
ให้มันเตะกันรถ
เอียงให้มันเต๊กกันรถ
เออเอา
ไป
เออค่อยค่อยย่างลง
เออใช่แหละใช่แหละคอยคอยคอยป้าลงเออเยี่ยม
คอยงานลงเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
อืม
ไปบ่เถอะ
ขอตู้ไปป่ะนี่
มันหนีบไปบ่
เออออกมาเขาในเนี่ยเขาในผู้หนึง
เออ เผาได้ผู้นึงนี่
เขาในเขาโจมในผู้หนึง
เออ
เออ
ค่อยๆระวังระวัง
เขาโจมใน
ค่อยๆค่อยๆยืดยืดยืด
เขาในทอ
บ่ผู้หนึงหามพี่ไอ้ไอ้รอเขาในนี่ด้วยนะ
ข้างในโกนนะนะ
ใน
มันจะมันหนีบตีนนะเออเยี่ยม
เออในสบายเออ
ขอสู้ไป
มันจะมันหนีบตีน
ค่อยๆระวังมือเด้อ
เออเอาฮะ
ไปไปเออค่อยๆ
เออใช่แหละบ้านนี้ค่อย
เออเยี่ยม ค่อยๆวางบานนี่
บ้านนี้ค่อยซิดมาค่อยเจียนมาบ้านนี้
พอซิกไป
ถ้าแล้วเลยเนาะเฮ้ย
ยกยก
ข้าเจ้าอยู่นอกมันอยู่การหนีบตีนนะ
เออโอเค
แล้วผู้ใด
นี่
ซิกไปอีกทางนี้นิดนึง
ตุ๊ดทิกทิกทิกให้มันคือ
อืมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยหลายโพด
กายหมดแล้ว
ไกลๆพอ
หลายโพด
ซิกขึ้น
ทิกขึ้น
เดี๋ยวให้เธอย่อข้างในก่อนเดี๋ยวโอเค
โอเคจี้เขาบ้านนี้
พอ พอพอพอ
อ่าทุบ
ไอ้ซี่ยังค่ะ
ขีดในหัน
อืม
ขีดเครื่องแห้ง
ตัวนี้ข้าเจ้าจอจอเทิงเด้อลุงเด้อ
เออ
ตัวนี้จอเทิงเด้อ
จอพี่เนาะตัวสองพี่เนาะ
เออจอตัวซองปอกซอง
ป้าตัวเหือดจะน้อยพี่น้องเลย
เห็นไหมเอา
แดดโจ๊กแดดออกบ้านนี้ฮะ
เสือสัตว์เลย
กินน้ำเย็นก่อน
เลิกเติบเลิกเติบ
ขอบมกขอบใจเอ็นไอ้เทิดดีเก่งแฮง
แมน
ไอ้เธอ
ไอ้เทิดนี่สุดยอดเลยมื้อนี้คำบ่ได้ไอ้เทิดนี่เครื่องยอดหลายกว่านี้เหรอเนาะ
ยอด
ส่งนะมาให้
หมอบัจุกูจุคนนั่นแหล้วบางไพ่เอ้ย
บ่คณะคณะเทิดเรา
ป้าแตว
นั่นนี่
ขาดผู้ใดผู้หนึ่งนี่ก็
ให้กำลังใจ
นักเติบพี่น้องเลย
ผัวคือกัน
แม่ถือว่า
แมน
ให้มาให้กำลังใจผัวบ่ป้าแตว
อาเทิดนี่แห้งแน่ไอ้เทิดมื้อนี้
ผ่อนน้อยหนึ่ง
มากำลังใจผัว
ฮอนฮอนฮอนกินน้ำเย็นๆ
ผ่อนแล้ว
บ่มีผัวแล้วก็บ่มีเมีย
บัดนี้
บ้า กำลังใจผัว
น้ำดื่มน้ำอันนี้
อ้าวโต
น้ำเขียวน้ำแดงคุณนะ
เอาเอาเอา
น้ำองุ่นเบาลิ
ได้อยู่ว่ะ
โอ้ย ได้แล้ว
ข่อยกินน้ำหัวเสือได้ข่อย
น้ำหัวเสือบ่บ่เธอจะกินน้ำหัวเสือบ่หรือน้ำองุ่น
เอาหุ่น
องุ่นบ่
เรียบร้อยพี่น้องเนาะ
เอาใครเอา
ห่อลงไปนักนั่นละพี่น้องเลยกินน้ำดอกน้ำเย็นกันดูพี่น้องป้าแตวคนกับผู้ดีมาผู้ดีเนาะป้าเนาะสบายดีเด้อป้าเด้อ
สบายดี
โอ้ย
เลยอ่า
ขอกินน้ำก่อนได้ป่ะนี่เกลือย่อยบ่
ฮ้อนเหือย่อยขมับแล้วผู้ใดก็ได้
จอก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 แล้ว
เอ้ยเด้อ
โอเค
เสียงหายใจไอ้อันในเทิดหลังคือฮ่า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 อยู่
ก็ได้ข่อยเฮ็ดตรงนี้ข่อยยังเมื่อยแล้ว
บตีไผ่ละฮ้อน
บ่มันเวียงนักเนาะมันต้องช่วยกันหลายคนมันมี
เวียงนะ
แมน
อันตรายนะ
แม่น
ให้กินน้ำเย็นน้ำนี้ได้เถิดปล่อยเถิดก่อนกิน
ขอให้เทิดก่อนได้
เนี่ยเดี๋ยวละให้
อย่าให้เทิดให้เอาบ่ให้ดอก
ไอ้เถิดเราบ่บ่ให้ดอก
ผู้สาวไอ้เถิดคือบ่มาใกล้แบบนี้เนาะ
กินน้ำกัน
คุณจิรอแถวนี้แหละผู้สาวให้เทิดก็ได้
สงสัยว่าจอบอยู่หาเนาะ
จอบให้เทิดอยู่
ไปกินก่อนเด้อ
แต่มื้อนั้นเรายังคุยจิรออยู่นี่ลองห้องเบิ่งกว่า
คักเนาะลุงเนาะพูดคุมใหญ่ไว้เนาะเอาลุงง่ายเนาะ
ลบสบาย
แต่นี่ยังอยากเลิกข่อยว่าอยู่เห็นบ่
จะพดวะ
อยากเลิกอยากอยากเลิกโพดบัด
อยากเลิกกับคนอีกเนาะ
บ่
อ่ะ
หมายก็ว่าขุดลงไปเลยโพดทอมันพ่นขึ้นบ่สูงบาซามันบ่ท่วมนะท่วมน้ำมอมเลยอ่ะ
พอดีพอดี
พอดีบ่
แล้วเอาพักนางเลิศมา
เอามักแบบนี้แล้วนะ
มักอันนี้บ่
ปลูกเนาะไว้
กำลังเดินมาปลูกอ้อมๆ
ต้มเลยเด้
พัก
เผื่อไว้
มันตามโพดได้ผมเลย
บองไผ่บัวหินเหมือนกันเลยบองไผ่
เผื่อหนาที่น้อยเผื่อน้ำเขา
ยังบ่ทันเห็น
ยังอยู่ว่า
หากันสิกินเบิด ยินให้แล้วว่าเห็นเจ้าบ่ได้กิน
โอ้ขอบคุณขอบคุณ
มันบ่มีน้ำในนี่เนี่ยเนาะ
เออมันสิบมันสิซึมอยู่ครับว่าเถอะ
บ่เต็มง่ายหรอก
แมนแมนเพราะว่าน้ำ
คือของเจ้ามันดินแน่นแห้ง
ซึมซึม
ของมาเทิดน้ำตกมาน้ำก็บ่ซึม
มันอยู่โน่นแน่นี่ฮะดินคักได้ดินบอลนะอยู่โน่นอยู่
น้ำลาย
ดินนี่มันคือน้ำไว้ข่อยว่าเนาะ
ห่มไม้ห่มหยังกะคัก มันซึมอยู่แล้ว
ตื่นบ่บ่เทิดตื่นบ่น้ำนี่
บ่
ชื่อจะสูบในช่องหนึ่งนะไอ้เถิดสูบเพิ่นบ่เถิดสูบบนเขาชื่อให้ไหมมือนี้
บ่เบิดดอกเอาว่ะ
สูบลายผ้าปิดปอดไว้ไว้
สูบบ่แล้วสูบยามันสูบน้อยนั่น
พาไปปวดได้ไวอ่ะเป็นใจดน
ปอดปอดอ่อน อ่อนแอเนาะ
อ่า
เป็นแต่น้อยเราได้มันจะ
คันสูบหลายสูบตลอดนะปอดแข็งแห้ง
บ่อยู่ถึงบ่ได้เด้
แม่นบ่อันเถิดสูบตลอดปอดแข็งแห้ง
เออ
คันว่าสูบน้อยนะเป็นปอดคันสูบตลอดปอดแข็งแห้ง
ปัดเถอะ ว้าบ่ธรรมดา
คำคมของคนดูดบุหรี่ดูดยา
ไปพังความลาวหลายแล้วของไทย
เอ้าข่อยก็ได้ยินเขาว่ามาแล้วนะ
ยอมนะข่อยก็ได้
ต่อไม้นะต่อต่อไม้นะคนขึ้นนะสิบเอ็ดพาบ่เข้านะหรือว่า
สิบเอ็ดคนหนัง
สิบเอ็ดคนนั่ง
สิบเอ็ดคนนั่งนั่งหอบนะ
ว่าอยู่เฮือนนี่ฮะ
กว่าเฮือนป้าออด
บกดออก
มันใหญ่ได้กันว่าสิบเอ็ดคนนั่งได้เนาะ
แม่นน่ะ
ตัวเล็ก
กินข้าวได้มันต้องมีวงข้าวพาข้าวพร้อม
คุดคุมมันบัดเขาคุ้นห้างมันน่ะช่ำนองชาในเฮือนบ่เทิดบอกกับไผว่านะ
โบแมนต้นยางอ่ะนะต้นดูอ่ะนะ
อันนะโอ้
ต้นดูอยู่
ราคาละสี่ตื้อ
ด่านยาง
หลัง
ว่าให้รถเลนไปเซอร์ออกไหม
ไม่ได้ธรรมดา
ราคา
ด่านยางอะดิขี่เบิ่งงามันนี่เฮาค่อยเฮาค่อยไปนี่ซ้ำซ้ำเคลื่อนเคลื่อนมาเถินนะพอดีซ้ำกับผู้อันผู้ยางเขามาโพธาน้ำบาดาลนะคันบับมันหักลงมาจังซ้ำไหน
ไม่ เงาวันบ่เงาไม้บ่หากมัน
งามันอยู่เทิงกูเฮาค่อยเฮาค่อยไปประมาณซ้ำเพื่อนมาเถินนี่ซ้ำกับผู้เขียว บัดมันหักลงมานี่จังสิซ้ำไหน
อ๋อเด้อ
ง่ามันจะชื่อทำกับผู้เขียว
ไม่ดู งามันหลอดแล้ว
หง่ามัน หง่ามันปลายมันอันเดียวเห็นน้อยๆช่วงชุดพุ่นได้นั่นทำกับผู้เขียวนะพุ่นนอกนะ
ท่านจะว่าแล้วมันหลายปีแล้วเนาะ
โอ้ยตั้งแต่ดึกดำบรรพ์
มันเป็น เป็นป่าสงวนบ่
มันเป็นดินสงวนบ้านมันเป็นบอนซักซิดบอน
อืม
เจ้าที่เจ้าฐานบอนเคดบอนคิ้ว
อืม
ตะกี้นะด่านยางน้ำบ่เคยบกจักเทื่อ
เออแต่ เห็นบ่
อ๋อเด้อ
ป้ามาเฮทักนะ
แม่นแหล่เขาเจ้ามันอำนาจเงินมัน แข็งแห้งมันเก่งแห้งแล้ววะ
ตัวเว้านะเขาจับนะเจ้านี่
อ๋อเพิ่นเอาอะไรได้เพิ่นกลเอาอะไรได้เพิ่นกลเอาเลย
ฮะ ตอนนั้นนะ
เออเพิ่นกลเอาจนเอาไปขายจักแม่นไผแล้วทางเจ้าเมืองเจ้าแขวงแล้ววะ
แกจากรถบัตรนะเวลาเขานั่นนะ
ข่อยบ่ฮู้จักนะเพิ่นอันนี้ เห็นเพิ่นมาเอานั่น
แก่แปดชิบรถ
บ่อันนั้น
แปดที่รถไทยบนวันนะแกไม่รับเดียว
รถไถสามคัน
อันนั้นมันบ่แม่นไม้อันนั้นน่ะนะ
แก่เที่ยวหนึ่งคนละ คนละเศร้าไปคนละเศร้าไปเที่ยว
ลูกหัวไอ้รอแล้วมันจะคอมเมน
รวมแล้วแปดสิบคันรถ
ไม่ขยุ่งบ่
ไม่ไม่ย่างบ่บอกไผ
มันยัง
ไม่ย่างบอกไผบ่นะ
อ๋อเบิ่งลำมันงามันขนาดงามันคือเจ้าเว้าหั่นน่ะคอยไปจนขึ้นเทิงเลยจนว่าทำไปทำเราว่าแต่
เสื้อบ่เสื้อบอกไผอยู่บ่พ่อลุง
เงามันก็จักสิทำได้ได้เงามันกับลำมันเนาะ
สิบสองคนสิบเอ็ดสิบสองคนนั่งกินข้าวโต๊ะวงเราอะน่ะ
อ๋อโธ่
เจ้าเชื่อแล้วอยู่บ่ <laughs> ถ้าบ่เชื่อเราสิพาไปเราน่ะเฮาน่ะเชื่อเฮาน่ะเฮาบ่เฮาอยากเราพาไป
บ่ย่านก็ได้เจ้าน่ะบ้านเดียวกันอยู่เดี๋ยวมีเวลาข่อยจะพาเจ้าไปเบิ่งนี่นะสิดอก
เออ โอ้
เจ้าว่าย่านว่าป๋าทุยึดรุ่นว่าตีกาปิดปึ๊บปิดปึ๊บในสองหอบยังบ่ยังบ่วิด
มันใหญ่เนาะ
ในแห้งดีได้
เดี๋ยวเราพาไปเลยไม่ใหญ่ไม่ใหญ่หรอวะ
มันก็อยู่ในในบ้านเนี่ยเนาะ
ทำอะไรไม่กันนะพี่น้องเอ้ยตามที่เราว่า
แคมดง
สองเมตรเลย หน้าสองเมตรเขาพาได้นะ
เราเคยเขียนเฮ็ดหยังเนาะสมัยตะกี้พุ่นนะพี่น้องเลยเนาะ
หน้าสองเมตร
หน้าสองเมตรเขาพานั่นหลาบโตกันนี่หลาบเมตรนี่ก็โตนี่รถรถจะแล้วนี่พาเพื่องแล้วนี่ ลากเข้าไปได้แต่เขาตัดแปดเมตร ลากเข้าไปได้แต่สามเมตรนี่ หัวมันยกขึ้นไปจนมิดดินเป็นค่าแขนผู้
มาตัดก็แต่มันสิระวังยาก
ปลายมันให้ผืนหนึง
ฮะ
ปลายมันลงมาเลยได้ให้ผืนหนึงจะน้อยจะใหญ่แล้วปลายมายางกันนั่นน่ะ
อ๋อให้ผืนหนึ่ง
ให้ผืนหนึ่งเบิดเอ้ยพี่น้อง
ว่า มันก็
เฮ็ด คนมาแตงเบิดปี
อืม
ปีนั่นนะไม่ความใหญ่นะตั้งแต่เกิดเฮากะหาเห็นไม้รับนั่นน่ะใหญ่ดิ
เออ
บ่เชื่อบ่ปองอดคำบ่เชื่ออะไรขอยจะพาเจ้าเมื่อเบิ่งไหนเจ้ามาเองเจ้าคันแม่น <laughs>
จากเรื่องราว
บุจากเรื่องราวมีแต่ปอกปอกเปลือกจ้ะ
ห้องน้ำให้มันอยู่ส่วนนั้นบ่
ปอกเปลือกปอกเปลือกปันแหมแล้วนี่ยังอีกยังตัวนี้เนาะท่านแรกปอกเปลือกนี่
ส่วนนี้บ่ ห้องน้ำส่วนนั้น ส่วนครัวอยู่ส่วนนี้
เออเพราะว่าบ่อยากให้ห้องน้ำมันใกล้ก็ว่าเฮากินข้าวนะ
อืม
เขาไว้มัน
บ่เถิดเรา
เหนื่อย
ดูดูแหงเราไปคนดินนี่แหละ
ทรงเดียวกันนี่บ่
ฮะ
เป็นทรงเดียวกันนี่บ่
เออ
เทิดนะ
ลงมาแบบนี้คือกัน
เออ
เธอคนละข้างสิบ่เลย
เออลืมถามเจ้าแต่แต่เสาออกมาจะเอา
หรือเธอข้างเดียวกันเลย
ลงขางเดียวสิเลย
วาง อีกน้อยไปนะ
แบบนั้นเลย
ค่อยค่อยสิขุดไว้ให้ดอก
เออไม้ไว้เด้อ
เออค่อย
แต่แต่เสาเฮือนออกมานี่หาเสา
เพราะว่าเขาบ่อยากให้มันเกะกะนั่นนะโอเคท่านผู้ชมเด้อพี่น้องเนาะจังใดก็ได้
ประตู
สิขอตัวกลับแล้วบ่
แม่สิขอตัวก่อนทางคลิปนี้นะเนาะ
หิวข้าวเลยเนาะหิวข้าวแล้วบ่
เจ้ายังพอแพ้
ประตู
ความยาวมันสี่เมตรโลดเนาะ
แม่น
อ่ะโอเคพี่น้องขอตัว
เสาหาเสาสี่เมตร
กลับสก่อนพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้องเนาะ。